ครับ สวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ก็ นำพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหล่อนะครับ เป็นพระหล่อและนะครับ <laughs> คราวที่แล้วเป็น เป็นรูปหล่อ รูปเหมือนปั๊มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระหล่อเลยนะฮะ เหมือนเดิมเลย เป็นเกจิในดวงใจนะครับ อ่า นะครับ นี่วันนี้ก็ นะครับ นำนะครับ หล่อโบราณนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นะครับ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ อ่า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ นี่นะครับ นะครับ เดิมๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็ก เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ อ่า นะครับ องค์นี้ก็จะ ผิวหิ่งๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถูกใจเลยนะครับ นำมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นพระ รูปหล่อนะฮะ หล่อโบราณอุดกิ่งด้วยนะครับ มีสองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก แต่วันนี้นำพิมพ์เล็กมาให้ ศึกษากันก่อนนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ใหญ่ตามมานะครับ ยังไม่เจอสวย <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ นี่นะครับ ดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจมูกปากหูนะครับ การนั่งของท่าน การแต่งตะไบ การอะไรนะครับ เก็บงานนะครับ นี่เลยตามธรรมชาติมากๆนะครับ นี่ครับ อ่ะ นะครับ เราจะมาดูกันนะ ด้านหน้าเลยนะ เริ่มกันเลย อ่ะ นะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์แล้วนะครับ เรามาส่องเลย นะครับ อันนี้จะเป็นผิวหิ้งหน่อยนะครับ เป็นผิวหิ้งเดิมๆเลยนะฮะ จมูกโด่งๆเลยนะ องค์นี้นะครับ ดูครับ ดูวันหน้าของผิวโลหะนะครับ ปีศูนย์แปด นี่ครับ ตรงนี้มีรอยแทงตะไบ นะครับ แต่งนะครับ อ่า นะครับ เดิมๆเลย เพื่อนๆจำพิมพ์ให้ดีๆ จำวันหน้าของผิวให้ดีๆนะฮะ อายุนะฮะ นะครับ ปีศูนย์แปด ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยตัดตัดช่อไปนะ นี่นะครับ มาดูนะครับ เดิมมากๆนะครับ มีรอยแต่งตะไบตัดออกไป นี่ครับ ตรงนี้ก็แต่งแต่งออกไปนะ นี่นะครับ เดิมมากเลยองค์นี้นะฮะ เดิมมากนะฮะ ปกติจะเป็นเนื้อขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นผิวหิ้งก็จะทำให้ สีเข้มๆนะครับ ดำๆบ้างนะครับ ผิวหิ้งอ่ะนะครับ บางคนก็สมัยนี้เขาชอบกันเยอะนะครับ ช่วงนี้ อ่ะนะครับมาดูที่ก้นกันบ้างนะครับ นะครับ รุ่นนี้นี่อุดกิ่งนะครับทั้งทั้งพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเลยนะฮะ นี่นะครับกิ่งนะฮะ แล้วจะเป็นตัวตอกนะครับเพื่อนๆจำตัวตอกให้ดี นะครับนี่ข้างบนก็จะเป็นคำว่าเผือกนะฮะ นี่ข้างล่างบรรทัดที่สองจะเป็นกิ่งแก้ว เพื่อนๆจำให้ดีนะฟอนต์มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับ อ่านะครับ นี่แล้วดูตรงนี้นะฮะรอยเก็บนะฮะ รอยแต่งตะไบนะครับ นี่ครับส่วนที่ตะไบไม่ถึงนะก็จะเป็นแบบลึกๆลงไปอย่างนี้นะฮะ นะเพราะว่าตะไบไม่ถึง ถ้าตะไบถึงออกไปก็อาจจะทำให้ ฐานเนี่ยเตี้ยลงไปอีกนะครับนะครับ นะครับช่างก็เลยอุด ตะไบเพียงแค่นี้พอนะครับก็ยังให้เห็น หลงเหลือ นะครับให้เห็นเป็นร่องลงไปบ้างนะครับให้ดูได้นะว่าคลาสสิกขนาดไหน นี่นะครับ นี่นะครับรอยแต่งเลยนะเป็นรอยแทงตะไบ นะครับเดิมๆเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ นะครับไม่ค่อยเจอง่ายๆเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ กิ่งดังครับชัดเจนเลย ดังลั่นสนั่นทุ่งเลยนะฮะ นี่ครับวันนี้ก็ นำของที่ หายากน่าบูชามาแบ่งปันความรู้ชี้จุดให้ได้เห็นภาพนะครับ นะครับ ก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ขอให้ เพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมกันนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับก็ถือว่า นะครับเราได้แบ่งปันให้ เพื่อนๆได้เข้ามารับชมได้ศึกษากันไปนะครับ ยังไงก็ขอเป็นค่าครูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะนำ พระสายพุทธคุณนะครับ นะครับ นะครับเน้นสายสมุทรปราการนะครับแล้วก็จะมีสายมาตรฐานนะ นะครับแล้วแต่ว่าจะได้สายไหนมาที่น่าสนใจน่าบูชาน่าห้อยนะครับจะนำมาไลฟ์แบ่งปันกันนะครับ นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับครับวันนี้ก็น่าจะเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ